มาถ่ายที่ดินลูกค้าที่หนองบัวครับอำเภอเมืองจันทบุรีเนี่ยครับนะ นี่มันมาเจอของดีนะโอ้ยนี่น่าจะเป็นลูกข้าวเม่านะฮะรสชาติเปรี้ยวหวานนะครับผลไม้โบราณนะครับ นี่ต้นเขาจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับ มาถ่ายที่ดินติดคลองแปลงนะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้า ไร่กว่านี่นะฮะ ของตำบลหนองบัว อำเภอมะขามจันทบุรีครับนั่นคุณโต้งบินโดรนอยู่นะฮะซึ่งในที่ดินเขาเนี่ยด้านหน้าเขาติดถนนนะครับ อยู่ใกล้กับเทศบาลหนองบัวนี่เองครับนี่โอ้โหเขามีตัวบ้านอยู่สองหลังครับบ้านหลังใหญ่ๆนะฮะ ได้ยินเสียงเรือไหมครับ ใกล้กับชุมชน ก็เรียกว่าประมงพื้นบ้านเนาะเออ นะฮะ แล้วก็ไปบางสะเก้าได้ไปแหล่งท่องเที่ยว ไปแหลมสิงห์โลมาโอเอซิสได้นะฮะออกเซ็นทรัลจันทบุรีเนี่ยเข้าตัวเมืองก็ ไกลนิดเดียวครับห่างตัวเมืองแค่ประมาณไม่ถึง หกเจ็ด กิโลเมตรครับ